สวัสดีนะครับ ทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ 4มันต้องเป็น5มือขึ้น5คำ โอเค โอเค one hello one hello one two three สวัสดีนะครับนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวัน หรรษามหาสนุกนะประจำในวันเสาร์ นะครับที่ 25 มีนาคม นะแต่เดือนมีนาคมอย่างที่บอกเป็นเดือนของคนรวยนะ เกิดมาก็มีที่มีนาแล้วนะ ประจำนะ 2566 ขึ้น 5 ค่ำเดือน 5 ปีขาน วันนี้ห้ามทำการมงคลใดๆนะครับ ไม่ว่าคุณจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆเนี่ย เพราะเป็นกระทิงวันเลิกล่างก็เสีย นะก็ไม่ควรไปทำอะไรนะ ให้สวดมนต์พระเข้าไว้ นะเป็นผลดี ถ้าวันดีก็ทำในสิ่งที่ดีๆ <coughs> นะ โอเคนะเพราะฉะนั้นสวดมนต์พระทำบุญนะ พอมาพูดถึงในเรื่องของความฝัน สำหรับผู้ที่ฝันในขึ้น5ค่ำความฝัน นะเชื่อไม่ได้แล้วก็ไม่ต้องไปใส่ใจอะไรในเรื่องของความฝัน นะ โอเคนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเตือนภัยกันเลยต้องเตือน เป็นห่วง FC แฟนคลับหมอฤทธิ์ผ่าดาว นะที่อยู่อะไรนะปราจีนบุรีใช่ไหมที่ไหนเนี่ย เขาที่ไหนกันแน่ปราจีนใช่ไหมเป็นห่วงนะ สาวคนปราจีนยกมือหน่อย <laughs> เป็นห่วงทั่วประเทศ นะอย่างที่เป็นข่าวเนี่ยศาลเนี่ย นะคุณก็จะเห็นรูปปกที่ไม่จะตกใจนะ เพื่อเตือนสติให้คุณระมัดระวังตัวนะแล้วก็ดูแลตัวเองนะครับถ้าคุณจะออกไปข้างนอกเนี่ย ก็ให้ใส่หน้ากากอนามัยเดอะแมสหน้ากากเทวดา นะแต่นี่มันเป็นสารซีเซียม137ไม่ใช่เลขที่ออกนะ <laughs> สารตัวนี้แหมไม่ธรรมดานะ โอ้สารตัวนี้เนี่ยต้องมันเป็นสารที่อันตราย นะถ้าใครดูดสมดูดเข้าไปเนี่ยคนจะส่งผลต่อร่างกายอยู่แล้วตามดวงชะตา นะคุณก็จะมีเรื่องที่ต้องเสียเงินเสียทองโน่นนี่นั่น ใช่ไหม บางทีก็เสียเรื่องของการทำงานอีกนะคือบางทีสารพวกนี้มันไม่ได้ออกฤทธิ์ทันทีไง มันไปสะสม ค่อยเป็นค่อยไปใช้เวลานิดนึง สุดท้ายเนี่ยมันก็จะไปอะไรเป็นในเรื่องของมะเร็งอ่ะ แต่นะเพราะฉะนั้นคุณต้องระวังแล้วก็ดูแลสุขภาพ นะตรวจเช็ค นะร่างกายประจำปีเลยนะคุณจะได้ดูแลป้องกันตัวเองอันนี้เป็นห่วงนะ ใส่หน้ากากนะ <laughs> ไม่รู้นะหน้ากากกรองสารพิษจะขายดีนะ <laughs> เดี๋ยวคุณ เดินตามท้องถนนคุณเห็นคนใส่หน้ากาก เหมือนหนังเลยโอ้ยตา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 ย แหมนะ เป็นอย่างนี้ไปได้นะอาจารย์ก็ พยากรณ์ว่าเดือนมีนาคมต้นร้ายกลางร้าย ก็ไม่กี่วันหรอกนะ เดี๋ยวก็ดีขึ้น ใจเย็นนะตอนนี้มันก็ยังไม่ ค่อยนั่นเดี๋ยวยังไม่ค่อยดีนะ คุณรอเดือนต่อไปนะเดี๋ยวคุณจะตื่นเต้น <laughs> แหม อันนี้เดี๋ยว ต่อมาเลยนะจะมาพูดถึง ในเรื่องของการเสี่ยงเซียมซีประจำวันกันอย่างรวดเร็วเลยนะให้คุณตั้งจิตอธิษฐาน เดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จนะครับ สาธุใครที่จะเสียงกระดิ่งนี้ขอให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองรวยนะ โอเคได้เซียมซีใบที่52นะแหมคุณเห็นไหมวันที่25แต่ได้เซียมซี52เอ๊ะ <laughs> ก็จับได้อย่างนี้จริงอ่ะ แหม เดี๋ยวให้โชว์ให้ดูนะ52 52นี่52เห็นไหม เลขที่ออก <laughs> โชคชะตาท่านในช่วงนี้ นะท่านต้องมีความจริงใจขับเคลื่อนไปข้างหน้า นะท่านจะรับการ ช่วยเหลือนะ มีความเชื่อมั่นนะคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จสิ่งที่คุณคาดหวังคุณต้องทำด้วยความซื่อสัตย์สุจริตคุณจะสมหวังความรักของท่านก็จะประกอบไปด้วยความจริงใจทำให้ท่านนี่ก็มีโอกาสสมหวังในเรื่องของความรัก การทำมาค้าขายของท่านในช่วงนี้ท่านต้องวางแผนให้ดีและท่านจะได้รับผลประโยชน์และผลกำไรที่งาม พูดถึงในเรื่องของการสมัครงานถ้ามีโอกาสได้งานทำ นะครับมาพูดถึงในเรื่องของคะแนนสอบของคุณก็ถือว่าดีมากคะแนนสอบ มาพูดถึงดวงชะตาด้านสุขภาพ ถามถึงอาการโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นอยู่นี้ นะท่านจะหายเป็นปกติรักษาหายได้โรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับโรคไตหรือเยื่อบุกระเพาะอาหาร อักเสบแล้วก็โรคกระเพาะอาหารขยายตัวนะแต่คุณต้องดูแลตัวเองนิดนึงนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญเลย อย่านอนดึกจำไว้นะท่องไว้ อย่านอนดึกมึงบอกตัวเองนะ <laughs> 4 ทุ่มจำไว้เลย4 ทุ่ม พอ3 ทุ่มคุณเคลียร์อะไรให้เรียบร้อยแล้ว นู่นนี่นั่นเคลียร์งานให้เสร็จนะเสร็จแล้ว4 ทุ่มคุณนอน กว่าจะหลับ5 ทุ่มหลับสนิทคือเที่ยงคืน คือเที่ยงคืนเนี่ย อาจารย์ถามมาจากหมอหัวโตแล้วนะแล้วโกรทฮอร์โมนเนี่ยก็จะหลั่งออกมาเพื่อ ซ่อมแซมร่างกายเข้าใจไหม อย่านอนแบบอาจารย์นะตี 1ตี 2ตี 3ดูหนัง <laughs> ทำงานดึก วันนี้นัดดูดวงมีต่างประเทศใช่ไหมคือเวลาเขาต่างเวลาไม่เหมือนกันอ่ะ ก็ นัดเจอกันคนละครึ่งทาง <laughs> จะไม่ใช่ดึกเกินไปอะนะ แต่ก็รับไม่กี่คนหรอกนะพอดีมันเหนื่อยอะนะสมองใช้งานหนักนะไหนจะดูดวงดูฤกษ์ดูเสริมดวงอีกต่างหากโอ้โหมันเยอะแยะมากมายไปหมดเลย นะเพราะฉะนั้นคุณก็ ถ้าคุณไม่รีบไม่ร้อนเนี่ยคุณรอได้ก็รอนะถ้าใครดูดวงชะตาอาจารย์เนี่ย ของดีก็ต้องรอหน่อยใช่ไหม แต่ถ้าคุณรอไม่ได้คุณก็ไปดูกับคนอื่นแล้วกันนะเยอะแยะ หมอดูมีเป็นเข่งๆเป็นหมื่นเลยคุณไปดูเป็นเข่งๆคุณไปเลือกเอานะสวัสดีนะครับอาจารย์ขายที่ดินนะ67 ไร่2 งาน93 ตารางวานะครับแล้วก็ที่ดิน9 ไร่3 งาน53 ตารางวานะครับสำหรับท่านใดที่สนใจที่จะซื้อที่ดินนะครับก็ติดต่อมาอาจารย์ได้ตามรายละเอียดที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับ มาถึงช่วงปรากฏการณ์ผ่าดาว today นะครับว่าดวงชะตาประจำในวันเสาร์นี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับสีที่ดีประจำในวันนี้นะครับแต่ว่ามีสีอะไรดีหรือไม่ดีบ้างนะครับ ในวันเสาร์นี้นะครับสีที่ไม่ดีก็คือเป็นกาลกินีสัญจรก็คือสีเขียว นะครับเขียวควรเว้นไม่ค่อยดีในวันนี้นะครับสีที่ดีประจำวันก็จะมีสีม่วงสีฟ้าสีแดงสีชมพูสีดำเป็นต้น นะครับสีที่ดีที่สุดเลยก็คือสีฟ้าน้ำทะเล นะครับสีรองลงมาคือสีแดงได้อัญมณีก็คือเพชรนะครับใส่เพชรได้ นะทิศที่ดีก็จะมีทิศเหนือแล้วก็ทิศตะวันออกเฉียงใต้เป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้นะครับ และมาพูดถึงในเรื่องของการใส่เสื้อผ้าชุดใหม่นะครับประจำในวันนี้นะจะเปลี่ยนดีหรือไม่ดีนะครับถ้าคุณมีเสื้อผ้าชุดใหม่ ในวันนี้นะครับไม่ควรเปลี่ยนนะเพราะว่าจะเกิดความเศร้าโศกเกิดโรครำคาญแลไม่ดีนะครับในวันเสาร์สระหัวใหม่ในวันเสาร์ดีไหมสัพพะประสิทธิแลถือว่าดีนะครับตัดผมใหม่ในวันเสาร์ก็ถือว่าสัพพะประสิทธิแลดีด้วยเช่นกันตัดเล็บวันเสาร์เจ็บป่วยนะครับทาน้ำมันในวันเสาร์ก็ถือว่าสัพพะประสิทธิแลด้วยเช่นกันนะครับก็ถือว่าดีนะ และดวงชะตาตามวันเกิดประจำในวันเสาร์ในวันนี้นะครับในแต่ละวันเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้าง นะครับมาเริ่มต้นนะครับคนที่เกิดในวันพุธกลางวันคนเกิดในวันพุธกลางวันในวันนี้ถือว่าดวงชะตาคุณเนี่ยเป็นกาลกิณีสัญจรประจำวัน นะครับถือว่าคนเกิดวันพุธกลางวันในวันนี้เจ้าชะตาจะมีเกณฑ์การเจรจาตกลงต่างๆหรือคำพูดของเจ้าชะตาเนี่ยจะเกิดความเสียหายนะครับหรือเกิดปัญหาให้เกิดขึ้นได้แม้กระทั่งในเรื่องของการเสี่ยงโชคหรือการพนันขันต่อต่างๆก็มักจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จหรืออาจจะขาดทุนได้นะครับในช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดในเรื่องของไหวพริบปฏิภาณเนี่ยสมองอาจจะไม่ค่อยแล่นนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นพยายามพูดให้น้อยๆเข้าไว้ดีสุดหรือไม่พูดได้ยิ่งดีเลยในวันนี้นะครับถ้าหากมีเรื่องอะไรที่จะต้องตัดสินใจนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญอาจจะเป็นในเรื่องของงานหรือเรื่องใดก็แล้วแต่ให้ระมัดระวังการตัดสินใจใดๆที่ผิดพลาดนะครับในดวงชะตาในวันนี้นะต่อมานะครับดวงชะตาของคนที่เกิดในวันศุกร์ประจำในวันเสาร์นี้ดวงชะตาคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็ถือว่าดวงชะตาคนเกิดวันศุกร์เนี่ยถือว่าเป็นสีประจำวัน นะครับถือว่าเจ้าชะตาจะมีรายได้หรือการเงินจะหมุนเวียนทางด้านการเงินดีขึ้นจะมีเสน่ห์ต่อสังคมคนทั่วไปหรือแม้กระทั่งในเรื่องของการแต่งตัวนะครับที่ไม่พิถีพิถันเท่าไหร่นักนะแต่ก็กลับเป็นที่ชื่นชอบในหมู่สังคมได้รับการกล่าวขวัญถึงนะครับว่าแต่งตัวดีมีเสน่ห์ทั้งหญิงทั้งชายนะครับและคุณก็มีโอกาสได้รับรางวัลมีโชคลาภเข้ามาด้วยนะดวงต่อมาคนเกิดในวันอาทิตย์นะครับประจำในวันเสาร์นี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับคนเกิดวันอาทิตย์ถือว่าเจ้าชะตาจะมีความมั่นคงหรืออาจจะมีที่ดินที่อยู่อาศัยใหม่แบบรวดเร็วปุบปับนะครับและเป็นที่ที่ดีด้วยนะเป็นที่ยอมรับในสังคมคนรอบข้างนะครับเพราะฉะนั้นเลยนะครับดวงชะตาของคนที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ยคุณมีโอกาสที่จะมีเงินมีทองมีความมั่นคงมีความเป็นปึกแผ่นที่ดีในดวงชะตานะครับและน้ำหนักก็มีโอกาสขึ้นด้วยนะครับดวงชะตาต่อมาก็คือดวงคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับประจำในวันเสาร์นี้ดวงคนวันจันทร์จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเจ้าชะตาเนี่ยจะเหน็ดเหนื่อยกับปัญหาต่างๆที่ต้องใช้ความชำนาญความเชี่ยวชาญเฉพาะทางความเป็นระเบียบเรียบร้อยจะเหนื่อยกับคนรอบข้างซึ่งเป็นผู้หญิงมักเป็นส่วนใหญ่นะครับก็ขอให้มีความอดทนนะครับทำให้ดีที่สุดคุณจะประสบความสำเร็จในวันนี้ดวงชะตาต่อมานะครับดวงคนที่เกิดในวันอังคารประจำในวันเสาร์นี้ดวงคนวันอังคารจะเป็นอย่างไรบ้าง นะครับก็ถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยนะผู้ชายหรือผู้ใหญ่ ที่เป็นชายจะให้การสนับสนุนช่วยเหลืออุปการะและเป็นที่พึ่งพาในทุกๆด้านผู้ที่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนส่วนใหญ่มักจะเป็นคนที่พูดจาไม่ค่อยเพราะไม่ค่อยมีหางเสียงนะครับแต่ก็จริงใจที่จะช่วยเหลือสนับสนุนคุณอย่างเต็มที่นะครับดวงชะตาต่อมาก็คือดวงคนที่เกิดในวันเสาร์ในวันนี้นะครับดวงคนวันเสาร์เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีความวิตกกังวลนะครับกับปัญหาทั้งเรื่องเก่าและใหม่นะที่ประดังประเดเข้ามาโดยตลอดแม้กระทั่งคนรอบข้างก็มักจะนำเรื่องหรืออุปสรรคต่างๆให้ต้องคุ้มคิดอยู่เสมอนะครับแต่เพราะฉะนั้นควรใจเย็นๆนะครับอย่าไปคิดมากต่อสิ่งใดนะครับนะใช้ธรรมะข่มใจเข้าไว้ดีที่สุดนะครับแต่ดวงคนวันเสาร์เนี่ยมักจะเป็นคนที่รอบคอบดีนะ ถ้าดวงชะตาผู้ชายเนี่ยมักจะช้าแต่ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยมักจะรวดเร็วนะครับในดวงชะตา ดวงชะตาต่อมาก็คือดวงคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับประจำในวันเสาร์เนี่ยดวงคนวันพฤหัสบดีจะเป็นอย่างไร นะครับก็ถือว่าเป็นอายุสัญจรประจำวันนะคนเกิดในวันพฤหัสบดีเนี่ยต้องระมัดระวังปัญหาด้านสุขภาพโรคพยาธิต่างๆนะครับจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับระบบการได้ยินได้ฟัง นะมักจะได้ยินไม่ค่อยชัดนะครับหรืออาจจะได้ยินไม่ค่อยถนัดจะต้องให้ผู้พูดเนี่ยย้ำคำพูดซ้ำอีกนะครับแล้วก็ระมัดระวังโรคที่เกี่ยวข้องกับกระเพาะอาหารลำไส้สมองตับด้วยนะครับดวงชะตาต่อมาคือดวงคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะครับประจำในวันเสาร์เนี่ยดวงคนวันพุธกลางคืนจะเป็นอย่างไรบ้าง นะครับก็ถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีบุคคลทั่วไปให้ความเคารพศรัทธาและเชื่อถือมากหรือแม้กระทั่งกลุ่มอันธพาลหรือผู้มีอิทธิพลก็ใช้การเคารพยำเกรงและยกย่องให้เจ้าชะตาเป็นผู้นำหรือเป็นที่ปรึกษาและในช่วงนี้เจ้าชะตามักจะเป็นคนที่ชอบข่มคนด้วยนะครับนะ มาพูดถึงอิทธิพลของดวงดาวในวันนี้กันต่อเลยนะครับแต่นะ วันเสาร์ที่25เพราะฉะนั้นวันนี้ดาวจันทร์ก็จะย้ายราศีนะครับ จันทร์ย้ายในช่วง 20:42 น.ตำแหน่งก็เป็นมหาอุด นะวาสนาสูงส่งทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จ นะครับถ้าเป็นผู้หญิงก็ วาสนาดีนะ ไม่ใช่ปลูกต้นวาสนานะ <laughs> แหมแล้วแต่นะคุณจะไปปลูกตามชื่อ นะเศรษฐีเงี้ยรวยทรัพย์นะ รวยรวย ต้นไหลมาเทมาเงินไหลมาเทมานะ แล้วก็ถ้าเป็นดวงของผู้ชายก็มักจะมีเรื่องหยุมหยิมกับผู้หญิงนะ อันนี้ จันทร์ก็บอกไปแล้วนะต่อมาจันทร์ทับ ใช่ป่ะจันทร์ทับราศีพฤษภเล็งเล็งพิจิกนะก็มีโอกาสมีโชคลาภ นะครับมีลาภปากนู่นนี่นั่น นะต่อมาจันทร์ทับมฤตยูช่วง 3:28 น.ก็อาจจะมีอารมณ์ก็ขึ้นขึ้นลงลง นะคิดมากนู่นนี่นั่นบางทีคิดในสมองไม่พอพูดออกมาลอยๆด้วย และเป็นคนที่ทำคิดอะไรก็ไม่ซ้ำแบบใคร นะในดวงชะตาเนี่ย โอเคนะ อันนี้มาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษกันเลยนะครับนะ เดี๋ยวนะพอดีอาจารย์ไปดูในคอมเมนต์ใน Facebook บางคนก็ไอ้ยาที่อาจารย์ไปโพสเนี่ยคุณ มันเป็น เภสัชเขาสั่งจ่ายใช่ไหม บำรุงก็ให้เลือดไปเลี้ยงสมอง นะซื้อมาแค่แผงเดียวเอง <laughs> โอ้ยแผงเดียวพอแล้วคุณจะกินอะไรเยอะแยะ ใช่ไหม คือปีหนึ่งอย่างน้อยปีหนหนึ่งกินเนี่ย นะมันก็จะทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองแต่มันจะง่วงนะเวลาคุณกินก็กินก่อนนอนนะ ก่อนนอนพยายามนอนเร็วๆหน่อย อย่าไปเอาช้า ตี 3ก่อนนอนกินตอนตี 3โอ้ตื่นไปกูยังง่วงอยู่เลยเว้ย <laughs> ยังไม่กินก็3 วัน 5 วัน 7 วันไม่เกินเนี่ย คือให้มันโอเครู้สึกดีเสร็จแล้วคุณไม่ใช่กินต่อเนื่องไม่แนะนำนะ กินแล้วเอาพอแบบโอเคดีขึ้นพอละไม่ต้องมากมายแล้วเสร็จแล้วคุณก็นอนเป็นปกติก็อย่านอนดึกกันแล้วกัน นะดูแลสุขภาพ นะ อันนี้ชาวลัคนาราศีเมษถือว่าดวงคุณเนี่ยดาวประจำตัวอยู่สหัชชะ นะคุณก็ติดต่อสื่อสารเดินทางดีไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรราบรื่น นะครับดาวการเงินในวันนี้ก็ถือว่ามีเงินเข้ามานะครับ ประสบความสำเร็จเงินดี นะความเสียหายก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อชาวราศีเมษมากนะ ความรักก็มีความสุขดีนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภ ราศีพฤษภดวงคุณเนี่ยดาวจันทร์เข้ามาทับกุมลัคนาในดวงคุณก็มีเกณฑ์การติดต่อพบปะนู่นนี่นะวันนี้คุณก็อาจจะรู้สึกว่าอาจจะเหนื่อยนะหรือบางคนก็อาจจะมีเกณฑ์การ ต่อสู้อดทนนะครับหนักเอาเบาสู้แข่งขันในเรื่องของงาน การงานคุณก็ต้องระมัดระวังถ้าใครทำราชการก็ระวังการถูกตรวจสอบนิดนึง นะแต่อย่าไว้ใจใครนะครับในดวงชะตาของคุณเนี่ยแต่คุณก็จะมีโชคลาภเข้ามา ต่อมาชาว ลัคนาราศี เมถุนเนี่ยกรรมะนะก็เป็นเกษตรดี มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเดินทาง ความรักคู่ครองก็ช่วยเหลือในเรื่องของงานได้ นะครับการเงินของชาวราศีเมถุนมีเกณฑ์การรายจ่ายแต่คุณจ่ายแล้วมันเป็นมหาอุดไงจ่ายแล้วมันเป็นมหาอุด คือจ่ายเอาคุณอาจจะจ่ายซื้อทรัพย์สินคุณเพิ่มก็ได้ แล้วมันจ่ายไปนะแล้วมั่นคง มีให้จ่ายแล้วกันนะชาวราศีเมถุนเนี่ยอย่าบอกนะใครไม่มีจ่ายไหนใครไม่มีเงินจ่ายยกมือสิ ดวงคุณเป็นไงมะ <laughs> อันนี้ไม่รู้นะ ในจอนี่ก็มันเป็นมหาอุดเนี่ยต้องมีจ่ายนะในดวงชะตาของคุณเนี่ย ต่อมาชาวลัคนาราศี กรกฎ นะชาวราศีกรกฎก็ดาวกัมมะนะก็เป็นวินาศอยู่นะครับการงานก็ค่อยเป็นค่อยไป นะถ้าคุณจะขอความช่วยเหลือจากใครก็แล้วแต่วันนี้อาจจะไม่ค่อยเป็นไปตามที่คุณคาดหวังนะ แต่คุณก็จะเป็นที่ยอมรับในสังคมมีเสน่ห์เป็นคนที่รักในเรื่องของการทำงาน นะครับส่วนด้านความรัก2 ปีครึ่งนี้ไม่ต้องวาดวิมานในความฝัน นะแต่ถ้ามีเข้ามาก็อยู่กินกันแบบ เป็นเพื่อนกันไปเลย นะช่วง2 ปีครึ่งนี้ถ้าใครแต่งงานจดทะเบียนก่อนหน้านี้ก็ประคับประคองอย่าทะเลาะกัน ดีที่สุดนะ <coughs> ต่อมาชาวลัคนาราศี สิงห์ชาวราศีสิงห์ดวงคุณดาวศุกร์ในวันนี้ก็ถือว่าดีประสบความสำเร็จการงานดีไม่มีปัญหาอะไร นะครับดาวจันทร์ก็เข้าสู่ภพกรรมะคุณก็มีโอกาสที่ดีในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานดีนะ ส่วนการเงินยังมีเกณฑ์การรายจ่ายอยู่ นะครับแต่ความเสียหายก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อชาวราศี สิงห์มากนะ ความรักคู่ครองก็ช่วยเหลือสนับสนุนดีนะครับแต่ก็ระวังในเรื่องของการใช้อารมณ์นะต่อมาชาวราศีกัน ราศีกันเนี่ยดวงชะตาคุณเนี่ยวันนี้จะมีโชคลาภที่ดีในดวงชะตาประสบความสำเร็จ การเงินถึงแม้ไม่มีเกณฑ์การรายจ่ายแต่ก็จะมีรายรับเข้ามานะครับเพราะคุณจ่ายในเรื่องของอะไรเรื่องของงานนั่นแหละ นะมันก็จะหมุนไปนู่นนี่นั่น แล้วก็ดาวประจำตัวคุณในวันนี้เนี่ยก็ระวังการตัดสินใจใดๆที่ผิดพลาดนะครับแต่ความรักก็ดีอยู่นะ ต่อมาชาวราศี ตุลราศีตุลเนี่ยดาวการงานมรณะ นะถ้าคุณติดต่องานทางไกลต่างถิ่นต่างแดนดี นะแต่บางทีคุณอาจจะมีอารมณ์เบื่อเซ็งไม่ค่อยได้ดังใจอยู่บ้างแต่ว่ามันก็มั่นคง ยุคนี้สมัยนี้เนี่ยคนเรามันก็ติดต่อทางไกลกันทั้งนั้นน่ะ โทรศัพท์เนี่ยคุณหยิบขึ้นมาเนี่ยส่งไลน์ก็เรียบร้อยแล้วมันก็ไกลแล้วใช่ไหมโทรปึ้ง นะพอเวลาคุณติดต่อสื่อสารออนไลน์เนี่ยนะสัญญาณอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ก็จะวิ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า นะผ่านดาว อาทิตย์จันทร์อังคารพุธนะอ้อมเข้าไปที่ดาว M78 นะที่หุ่นตะแมนอยู่ <laughs> มันส่งกลับมาโลก <laughs> จะไปหาดวงอาทิตย์โอ้ย สู้หุ่นตะแมนสู้ในโลกโอ้ย3 นาทีสมัยก่อนนะ คุณรู้เปล่าถ้าสมัยก่อนเนี่ยสู้แค่3 นาทีเองนะไม่เกิน5 นาทีแสงหุ่นตะแมนบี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 แดงโอ้โหแม่แบตเตอรี่หมดเว้ยเมื่อกี้ ผีชู ขึ้นไป บนดวงอาทิตย์ โอ้โหได้แสงปิ้งลงมาทืบต่อ แหม แหมจะบอกโอ้ยจานทำไมอยู่นี่แหมมันเหลือเกินอ๋อไม่ใช่นี่ไม่ใช่ผลข้างเกี่ยวกับยาไม่ใช่คนละเรื่องกันนะ แหม แบบใครมาพูดว่าเอ๊ะจานกินกัญชงกัญชาไม่กิน คือสิ่งเสพติดเนี่ยบอกได้เลย นะคือศีลห้าเนี่ยรักษาหมดเลยสุราสิ่งเสพติดนู่นนี่นั่นเนี่ยโอ้ไม่กินไม่แตะแม้แต่นิดเดียว นะแต่ถ้าเราแบบเราไปกินที่ไหนเราไม่รู้ใช่ไหมอันนี้มันก็อีกเรื่องนึงนะ ถ้าเราไม่รู้ก็ไม่ถือว่าไม่ผิดนะไม่ค่อยเอาอะไรไม่เอากินก็ยังไม่รู้เลยใช่ไหม เพราะฉะนั้นชาวราศีตุลคุณดีนะไม่มีปัญหาหรอก การเงินก็โอเคนะ ต่อมาชาวราศี พิจิกเนี่ยดาวการงานวันนี้มั่นคงดีประสบความสำเร็จแต่ให้ระวังนิดนึงนะครับคิดให้รอบคอบ ในเรื่องเอกสารต่างๆนะ แล้วก็บริวารด้วยต้องระวังนิดนึงอาจจะมีปัญหานะครับแต่การเงินก็โอเคดีอยู่ ต่อมาชาวราศีธนู <coughs> ธนูให้ระวังปัญหาในเรื่องครอบครัวทรัพย์สิน นะครับญาติพี่น้องนะในดวงชะตา ชาวราศีธนูเนี่ยคุณจะต้องตัดสินใจนะว่าคุณจะเปลี่ยนแปลงหรือไม่ นะครับคือตรงคุณต้องคิดอ่ะ เพราะคติประจำใจชาวราศีธนูเนี่ยคือการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าเพื่อแสวงหาชัยชนะและความสำเร็จ คุณต้องคิดแล้วว่าไปแล้วดี บวกลบคูณหารเรียบร้อยมีข้อมูลพร้อมอันนั้นแหละคุณถึงตัดสินใจแต่ถ้าคิดแล้วคิดอีกไม่ดีเว้ยก็อยู่เหมือนเดิม นะหรือคุณอาจจะเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางเปลี่ยนหัวนอนเปลี่ยนโต๊ะทำงานคือให้คุณว่าเหมือนกับชีวิตคุณเปลี่ยนใหม่ ก็ได้นะมันก็จะดีในดวงชะตา นะการเงินก็ถือว่าได้เงินนะครับ ต่อมาชาวราศี มังกรดาวงานดีนะครับแต่ในเรื่องของเพื่อนฝูงสังคมไว้ใจไม่ค่อยได้ต้องระวัง นะในดวงชะตาแต่การเงินก็จะมีรายได้เข้ามานะครับ ต่อมาชาวราศี <coughs> กุมราศีกุมดวงคุณเนี่ยนะก็ถือว่าให้ระวังในเรื่องของการเอาแต่ใจตัวเองนะครับแต่ดวงชะตาคุณเนี่ยก็จะมีภาระมีความรับผิดชอบเข้ามาดีขึ้นต้องอดทนนะหนักเอาเบาสู้ นะครับถ้าดาวเสาร์ใครไม่ดีก็ระวังกรรมเก่าก็พยายามสวดมนต์ไหว้พระทำบุญเข้าไว้ดีที่สุด นะส่วนด้านการเงินก็จะมีรายรับเข้ามาแล้วก็จะมีรายจ่ายรออยู่ด้วยเช่นกัน ความรักคู่ครองก็ช่วยเหลือสนับสนุนดีนะครับชาวราศีกุมนะ การงานก็ได้รับการช่วยเหลือดีนะครับต่อมาชาวราศีมีน ชาวราศีมีนถือว่าดวงชะตาคุณในเรื่องของงานเนี่ยนะครับ ดาวพฤหัสบดีวันนี้นะครับมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงโยกย้าย นู่นนี่นั่นหรือการเดินทางก็ได้นะครับระวังในเรื่องของอุบัติเหตุอย่างน้อยๆมีบาดกระดาษบาด นะดาวคู่เสียเพราะฉะนั้นคุณว่าอาจจะมีเกณฑ์การทะเลาะเบาะแว้งก็อย่าทะเลาะกันสิ แค่นั้นเองใช่ไหม ใครเถียงมาก็ลูดที่ปากฟบหุบปาก พูดมาหุบปาก <laughs> แหม การเงินก็โอเคนะ โอ้อันนี้ไม่ใช่ผลข้างเคียงจากยาไม่ใช่นะ แหมสมองมันเต็มโอ้ยเลือดลุยสมองเต็มไหมพร้อมเว้ยพร้อมลุยแล้วเว้ย <laughs> โอ้ทรมานนะนอนดึกมานานมากจะบอกให้นะเป็นปีแล้วนะ นานแล้ว หลับตื่นนี่นะ โอเคนี่ครบ12ราศีแล้วเดี๋ยวจะมาเสี่ยงไพ่ยิปซีดูให้เพิ่มเติม ว่าดวงชะตาคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นะ <coughs> ชุดใบที่1นะครับ ชุดใบที่2ชุดใบที่2ให้เวลา10วินะครับเริ่มที่ของราศีของชุดเปิดก็จะใบที่1ไปที่คุณได้ว่า The Lover นะครับการงานดีประสบความสำเร็จได้รับการช่วยเหลือ นะครับการเงินก็อาจจะมีรายจ่ายอยู่นะครับความรักก็ อาจจะมีเข้ามาระวังรักซ้อนด้วยนะต่อมาคนเลือกไพ่ใบที่3คุณได้2 The Sun ความสำเร็จมาแล้วทุกอย่างเลยงานเงินความรัก ต่อมาใบที่3ได้ฟ้า ราชินีถือไม้เท้านะครับถือว่าการงานคุณจะประสบความสำเร็จดีมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือการเงินก็จะมีเข้ามานะครับส่วนความรักก็มีโอกาสได้พบรักด้วยของคนเลือกไพ่ใบที่3โอเคครบ12ราศีแล้วถ้าท่านใดสนใจที่จะดูดวงชะตาอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้อาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ กลัว memory มันเต็มนะ